มะกอกห้ามลืม
ใช้น้ำปลาร้าอะไรดูนิดนึงของหม่ำนะคะ
ลืมไม่ได้คือมะกอก
เอาไปซื้อหม่ำเหลืองมาเหรอ
หนูไปซื้อมา
อืม หม่ำแดงไม่หม่ำเหลืองไม่มีที่บ้าน
มีหม่ำมีผงนัว ในนี้มีพริก มีกระเทียม มะละกอเล็กน้อย
เรียบร้อยแล้วยัง
เรียบร้อยจ้า
ตำเลย
กดอยู่เหรอตอนเนี้ย
เออ
เอา
สตาร์ทไปเลย เรียลิตี้
กระเด็น
วันนี้จะตำอะไรคะน้องปามี่
เอามีตำส้มตำค่ะ ตำแบบโบราณโบราณนะใส่ลูกมะกอกด้วยอีสานตัวจริงค่ะ
ว้าว มีมะกอกด้วย
ใช่แล้วเอามาจากมหาสารคาม
มหาสารคาม เอ้าเป็นคนขอนแก่นแต่ไปได้มะกอกมาจากมหาสารคาม
ใช่
มะกอกสวย
ก็ตำเยอะต้องใส่มะกอกเยอะๆสองลูก
ตำใส่มะกอกอร่อยนัว
อืม
ๆมันหอมเนาะหนูชอบกลิ่นมะกอก
หอมสิคะ
ตำส้มตำก็ชอบทานใส่มะกอกมันอร่อย
ใช่
อุ้ยสามลูกอ่ะสองลูกนะคะอันนี้มะเขือ
สองลูกโอ้ยมะเขือทำไม อย่างนี้ไว้นานเอา
มันใส่ตู้เย็น
ใช่ใส่ตู้เย็นจะเป็นอย่างนี้ละค่ะ ไม่เป็นไร
หมักนาวเขาเรียกอะไรนะหมักนาว
อันนี้มะนาวค่ะ
บักนาว
หมักนาวอ้าวคุณพินิจไปไหนละ
ไม่ดูแล้วคุณร้อนใช่ไหม
ร้อน <laughs> ไม่ดูแล้วร้อน
อืม
เหลือเราสองคน
เพื่อนๆไม่อยากกินด้วยไง ต้อง น้ำตาลเนสนึง
นิดนึง
ค่ะ
น้ำตาลทราย
นิดนึง
ผงนัว
อันนี้เขาเรียกว่าผงนัวค่ะ
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
เทหมดห่อไปเลยถ้างั้นอ่ะ
โอ้ย
เอ้าบอกว่าใส่หลายแซ่บหลายไง
<laughs>
มะเขือเทศ
มะเขือเทศนะคะ
มื้อเที่ยงที่ทำงานของพวกเรานะคะ
จ้า ตามด้วยปลาร้า
น้ำปลาร้า ดานี่ ของพี่หม่ำ
ของพี่หม่ำ
รับประกันได้ จากเชฟปามี่นะคะว่าอร่อยจริงๆ1 ทัพพี2 ทัพพีทัพพีตักข้าว หรือภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าชามุจิ โอ้ยหอมอ่ะกลิ่นมาแล้ว
มาแรงใช่ไหม
กลิ่นมะกอกก็มากลิ่นมะนาวก็มา
โอ้
เป็นตาแซ่บหลาย นี่
มะละกอก็เป็นมะละกอห่ามๆค่ะ
หามๆเหมือนพวกเราใช่ไหม
เหมาะ อือหือ
<laughs> พวกเราก็ประมาณหามๆกึ่งก็เรียกอะไรกึ่งแก่กึ่งสาว
อืม
กึ่งแก่กึ่งสาวกัน
แล้วก็ สาวแล้วกัน
สาวแล้วกันเอาสาวไปแล้วกัน
โอ้โหคิดถึงบ้านอีสานบ้านเฮาเลยอ่ะ
เนาะ น่าอร่อยอ่ะ
เป็นอย่างนี้แหละค่ะอร่อยมาก
น้ำลายสอแล้วเนี่ย
ว้าว
โอ้แซ่บ
ชิม
ๆชิมเลยค่ะเชื่อฝีมือเชฟจ้ะ แซ่บๆจ้า
อร่อยเวอร์
เชฟปามี่ทำปลาร้าเอ้ยทำส้มตำปลาร้าอร่อยมากเลยนะ
อร่อยเวอร์มากเลยอ่ะ นิดนึง
ภาษาอีสานว่าเป็นตาแซ่บจ้ามาแซ่บๆด้วยกัน
แซ่บหลายค่ะ
แซ่บหลายค่ะ นี่เสร็จแล้ว มาค่ะมาทานด้วยกันจ้า โอเคแล้วพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ แซ่บๆจ้า